ต้องตัดออกก่อน
สวัสดีค่ะช่าง
ครับ สวัสดี เดี๋ยวช่างจะตัดต่อโซ่ก่อนครับ
อยู่ใกล้ได้ไหมคะ
ได้
ไฟมันจะออกไหม
ข้างในเนาะเดี๋ยว กี่ช่างกระดูตรงนี้เนาะ ตัวนี้บาร์มันยาวสุดยังพอดีเนาะ ลองเทียบดูก่อน ดูออกไม่ได้ ตัดหาฟันออกไปเลย
อันนี้คือ ช่างขอไปดูนะคะว่า ช่างไม่ต้องจับก็ได้ค่ะมันร้อน เจียแค่ตรงไหนออกคะเดี๋ยวขอดูใกล้ๆแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยว ต้องเจีย
ช่างกระเด็นออกก่อนละ
เจียนิดนึงเจียขอบออก
เจียออก ช่างไม่ต้องจับให้ดูก็ได้ค่ะมันร้อน ก็คือเจียตัดทิ้งธรรมดาเนาะ อันนี้ ช่างจะต่อโซ่ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ต่อ3/8
อันนี้นะคะ อันนี้คือตัดออกไปแล้วข้อหนึ่ง เพื่อต่อใหม่ให้มันยาวขึ้นกว่าเดิม โซ่มันสั้นนะคะ
ตั้งหาอุปกรณ์
อ่ะมันสต็อปไปแล้วพอ อ้าว
อุปกรณ์ต่อโซ่
โอเค แป๊บนึงนะคะช่าง เอ้าทำไมสต็อปไม่หยุดคะ อ่ะก็ถ่ายไปเลยค่ะ
อุปกรณ์
โซ่3/8นะ ช่างเล่นกลเหรอคะตอกทีเดียวหายหมดเลย
คีบไม่
ช่างเล่นอะไรคะเนี่ย
แต่มันคีบไม่อยู่ มันอุปกรณ์ดัดแปลง
อันนี้เป็นอุปกรณ์ดัดแปลงที่ช่างเอามาดัดแปลงทำนะคะ เมื่อกี้ช่างเล่นกลให้ดูตอกปุ๊บหายปั๊บ แค่ชิ้นส่วน
ที่มันเป็นที่ปะยาง
ทำเป็นที่ปะยาง ช่างไม่ซื้ออุปกรณ์ที่มันใช้ตรงประเภทมาค่ะ
ก็
มันมีไหมคะ
มี
แต่ไม่ซื้อ
แต่ไม่ซื้อประหยัด
ทำไมไม่ซื้ออะ อ้าว ถ้าเกิดบ้านผู้ชมเขาไม่มีตัวนี้ใช้ตัวไหนล่ะคะ
ก็ต้องหาที่คีบต่อก็
หาที่คีบคีมล็อกต่ออย่างเงี้ยหรืออะไรต่อก็ได้เนาะเอาเดี๋ยวช่างกล้องอยู่นี่
ให้มัน ให้ พอเสร็จแล้วให้มันพับได้นะครับย้ำตัวนี้
มันมีเทคนิคอะไรไหมคะจะได้บอกไปด้วย
ก็ไม่มีเทคนิคคือย้ำอย่าให้มันแน่นจัดให้เหมือนข้อโซ่เหมือนเดิมตัวนี้
นานๆได้ลงคลิป อ๋อ ก็ตอกแล้วก็ขยับดู
ก็ทำง่ายๆซื้อข้อต่อจากร้านค้าไปแล้วก็ไปต่อเองได้ตัวนี้
ใช่ต่อเองได้นะคะ
เดี๋ยว ไม่ยากวิธีต่อโซ่ ข้อสำคัญก็ดูเบอร์โซ่ให้เบอร์เดียวกัน 3/8 325 ใช้ได้
เบอร์เดียวกัน 3/8 325ใส่ได้โอเค
ให้เบอร์ใครเบอร์มัน
โอเคค่ะ เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจช่างนัส ออนไลน์ด้วยนะคะ